ครับสวัสดีครับผมพบกับผมนะครับ 168dgs นะครับ เรานะครับนะก่อนจะไปรับชมนะครับนะก่อนกดถูกใจฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงเอานะครับผมวัยรุ่น นะเราไปดูกันนะวันนี้เรามาปั่นเกมกันที่อาณาจักรจูราสสิกนะครับนะไดโนเสาร์ของเรานั่นเองนะครับ ไปลุยกันดูหน่อยดีกว่านะครับผม ว่ามันยังไงนะครับผม ไม่ฮะ ลายเส้นดีเมื่อกี้นะครับผมนะ จึ๊กก็ไปดีครับเจแถว3มาเพื่อนหลัก มาดีครับคิงแถวแรกมา อึ๊บไปดิ มาเลยครับไหลๆอย่างเงี้ยนอกไหลอยู่เนอร์นอกไหลอยู่เนอร์ เอานะ มันเขี้ยวนะครับผมนะขอซื้อเข้าไปทีนะครับ12หมุนนะครับผมนะได้อะไรมาบ้างนะครับนะไปดูกันเด้อ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดถูกใจฝากกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับผมนะ เรามาปั่นให้ดูนะครับผม โอ้โหคิงแถวกลางเอแถว3ไม่มีนะครับผมนะสลับกันไม่ได้เลยอ่ะเพื่อน วายแถว3ไม่ได้ใช้เลยครับผม ดูมันดิครับ ดูเก็บหมุนเก็บตัวคูณอย่างเดียวแหละจะเอาตัวคูณอย่างเดียวแหละเพื่อน คูณจังตังไม่จ่ายเงี้ยเหรอได้เหรอ โอ้โหคุณพระคุณเจ้า โอ้โหเอแถวแรกครับผมดูดิ โอ้ย เจ็บหนักเลยครับผมเดวเสา ทำไมครับเนี่ย เหมือนจะไม่จ่ายใช่ไหม โหล200อะไรนะ เอาดิครับเดือด มาดิ จ่ายหน่อยวะ เป็นไงครับ มามันให้แก้ตัวนะมันให้แก้ตัวนะครับผม เข้าฟรีเบ็ด400นะครับผมมันให้แก้ตัวแล้วยังไงคิงมาโอเคสวยเบิ้ลลัก บึ้มเข้าไปดิครับ มาดิ มันให้แก้ตัวว่ะ มันให้แก้ตัวนะครับผม ยังไง อยากให้ขายหน้านะครับผมนะเป็น400นะเพื่อน อยากให้ขายหน้านะมาเดี๋ยวคิวแถว3ไม่ลงนะครับผมนะคิวแถว3มานะเป็นเรื่องนะครับผม เอาดิ ดึงมาไปดิดึงมาไปดิครับผม มาดิครับ เอ้ยโอ้โหเอแถว3ดูดิครับท่านผู้ชม เอแถว3ลงนะเป็นเรื่องนะครับ ยังไงบางไปนะครับผมนะ 7,900นะ มาบวกอีกแล้วนะครับผม เป็น400นะครับผมนะจะให้แค่ 7,900ไม่ได้นะครับ โอ้โหเมื่อกี้แก้ตัวไปนะครับผมนะซื้อไม่เข้าอ๋อ นึกว่าจะหมดตัวแล้วนะครับ โอ้ยังไง มาดิครับ บางไม่นิดบางไม่นิด ยังได้อยู่นะครับผม กำไร1เท่าตัวแล้วนะครับผมนะจากที่เรามีทุนเข้ามานะ บึ้งเข้าไปดิครับเอ้ยดอกสุดท้ายเพื่อเตะไหนไว้แล้ว บึ้งเข้าไปดิครับมาดิครับ ดูดิเอา นึกว่าจะรอด นึกว่าจะตายแล้วครับผมนะรอดนะครับผมนะ บึ้งเข้าไปดิครับสวยเพื่อนรักอย่างนั้นนะครับผมนะโอ้โหรอดมาได้นะครับผม เป็นไงครับชุบชีวิตนะครับผมนะชุบชีวิตมันเลยนะครับผมนะสำหรับไดโนเสาร์นะครับ เป็นไงครับนอนๆมาดิครับ 30,000สวยๆจุ๊บๆนะครับผม เป็นไงอ่ะ แม่ขอบคุณนะครับผมที่รับชมมาถึงท้ายคลิปนะครับโอ้โห เมื่อกี้คิดว่าจะหมดตูดแล้วนะครับผมนะ ยังกลับมาได้นะครับผมนะขอบคุณมากครับ อย่าลืมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผมนะSubscribe ใบมะกรูดนะครับ